ในปี พันเก้าร้อยห้าสิบห้า BMW ก้าวข้ามจุดสูงสุดทางนวัตกรรมเครื่องยนต์ และดีไซน์การออกแบบสุดหรูหรา หันมาเปิดตัวรถยนต์ขนาดเล็กจิ๋วสุดกระทัดรัดที่ประชาชนทั่วไปสามารถเป็นเจ้าของได้ ในรุ่น BMW Isetta รถยนต์ไมโครคาร์ขนาดเล็กที่เรียกกันว่า Bubble Car ด้วยรูปทรงกระทัดรัดที่ดูคล้ายกับฟองสบู่ ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของเรนโซ ริโวตาวิศวกรนักออกแบบตู้เย็นและยานยนต์ชาวอิตาเลียน ที่ทาง BMW ได้ขอซื้อใบอนุญาต และอุปกรณ์ทั้งหมดที่จำเป็นในการผลิตตัวถังรถมาทำการพัฒนาต่อ โดยใช้เครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี กำลัง สิบสอง แรงม้า BMW Isetta ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ด้วยยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คัน เมื่อสิ้นสุดการผลิตในปี พันเก้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งถือเป็นรถยนต์เครื่องยนต์สูบเดียวที่ขายดีที่สุดในโลกณเวลานั้น ทั้งยังเป็นรถจิ๋วที่เข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ให้ BMW ยังคงอยู่รอดมาได้ และมีเงินทุนไปพัฒนารถยนต์รุ่น